สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านพามาเที่ยว เส้นถนนเส้นเขาเอิ้นว่าสมัยแต่กี้แต่ก่อนนะครับเนาะเป็นเมืองเก่าสงขลานะครับ นี่ครับ ซุ้มประตูเมืองเก่าเพิ่นนะครับพาเบิ่งเส้นทางนี่เป็น เส้นวันเวย์นะครับเด้อนี่ ไปได้อย่างเดียวครับถ้ากลับต้องอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ บรรยากาศ เมืองเก่านะครับเนาะ จังหวัดสงขลาครับ อำเภอในเมืองเลยนะครับนี่ ติดกับ ด้านซ้ายเห็นบ่ ด้านซ้ายเป็นบ้านเก่า หลังคาเนี่ยบ่ต่ำกว่า100ขึ้นต่อไปพี่น้อง100 ปีกว่าพุ่นล่ะครับ แต่ว่าผมก็ พามาชมบรรยากาศเนาะ อ๋อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยนะครับเนาะบ่ทันได้สุดอยู่ครับเดี๋ยวสิมีบอล พุ่นละ ยาวๆเลยครับ มีนักท่องเที่ยวเพิ่นก็ย่างชมบรรยากาศนะครับเนาะ หัวว่าเป็นต้นสมุนไพร มื้อนี้เป็นวัน อังคารนะครับเนาะ ช่วงบ่ายๆนะครับ อังคารนะครับเนาะ นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับถ้าเป็นวันหยุดนี่นักท่องเที่ยวหลาย วันนี้มาธุระก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับด้านข้างสองฝั่งทางก็จะเป็นขายอาหารนะครับ ขายอาหาร นี่นักท่องเที่ยวถ่ายรูปถ่ายหยังเช็คอิน ตัวนี้เป็นหยังครับผม โรงสีนะครับเนาะเล้ากาแฟนะครับเป็นโรงสี เนี่ย
เขาเอิ้น
ฮับโหหินตัวนะ เบิ่งบรรยากาศ ศิลปะติดข้างฝาผนัง ข้างกำแพงนะครับเนาะ บรรยากาศ
ออมสิน
นี่แหละครับบรรยากาศในเมืองสงขลา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อีกบันหนึ่งนะครับเนาะเป็นเขาตังกวนนะครับไปเบิ่งลิงนะครับ ไปเบิ่งลิง ครับผม และนี่ก็เป็น ทางเขา เขาตังกวนนะครับด้านซ้ายก็เป็นวัดแหลมทรายนะครับตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ โอ้ยพี่น้องมาแต่มาหอดพอแล้วครับ เจ๊ยะ ของแท้เลยนี่ เพิ่นก็กิน ผลหมากรากไม้เบิ่ง แม่เอาให้ลูกเบิ่งแหน่บรรยากาศเอา โอ้ดีข้างนี้ลูกพี่ โอ้ ยืนบังหน้ารถก็มีเด้อครับเด้อ โอ้ กินบักถั่วอิหยังก็มีอยู่ครับ โอ้ ลูกน้อยเบิ่งอ่ะ ข้างหลังเพิ่นน่ะ น่ารักแฮงนั่น
อือหือ
โอ้โห เห็นไหมล่ะคะลูก น่ารักมากเลย เจ๊ะ โอ้โห
แซ่บบ่
ยอดนะครับเนาะ นี่มาเนาะ เอาน้องมะลิมาเบิ่งลิงเจ๊ะๆนะครับ
เนี่ย
ไหนนะ
อันบ่
ปวด
เสียงแห้ง
ลิงมา
เจ๊ะ
เจ๊ะเจ๊ะ
มันต้องนะเจ๊ะเจ๊ะ ฮะ
น้องเห็นยังล่ะน้อง น้องลิง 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 พุ่น ปวดหันมายิ้มใส่ละ ยิ้มหน่อย นี่ลิงเจ๊ะเจ๊ะ บายบายด้วย จุ๊บจุ๊บ โอ้ มาฮอดแล้วครับ นี่ล่ะ เขาตังกวนนะครับเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะ สมชื่ออีหลีครับผม ลิงเต็มเลยนะครับผม ได้อาหารการกิน ก็ที่มีเพิ่นก็มาขายหมวดบักถั่วกล้วยอิหยังเนาะครับเนาะ พี่น้องเฮาก็พาลูกพาเต้ามากะซื้ออาหารการกินให้ลิงนะครับเนาะ โอ้
จ้ะ
น้องคุณ กินอยู่พุ่นครับ โอ้ย กินกล้วยกินหยังอยู่
เห็นไหม เป็นลิง เอามันในลูก ลูก เห็นลูกกัน
อย่าเอาไปคักเลยลูกเด้อ ระวังเด้อ เพิ่นกระโดด ระวังเพิ่นกระโดดใส่เพิ่น
หัวเสา อ่ะลูก ลูก ลูก
แบ่งกันกินครับ นี่ โอ้ ลูกน้อย ลูกน้อยก็มี ต้นหน่อยๆ
อ้าว
น่ารักมากเลย เอากล้วยมาหาแม่แล้วต้นหน่อยๆ โอ้ย แม่อุ้มละ ไปเลย แม่อุ้มไปแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้แบบ นี่ครับ
เห็นบ่ลูก
แม่อุ้ม แม่อุ้มบ่ คน <laughs> เกาะแม่ไปเลย เพิ่นก็สิมีลิง โอ้ มีจระเข้เลยครับเด้อ มีจระเข้ไว้ ย้านลิงมานะครับ กันลิง ผู้ใดเคยมาซื้อนำพ่อเพิ่นเนี่ยก็คอมเมนต์หน่อยเด้อครับนี่ ซื้อผลไม้หลากไม้ หมดกล้วยหมด อันนี้ต้มนะครับ ถั่วต้ม คอมเมนต์ได้เด้อครับ พี่เบิ่งเพิ่นย่างเทิงเชือก ไปเทิงสายไฟ ตึงนี้ ตึงนี้ ตึงนี้อยู่ <laughs> เก่งแฮงตัวนี้ ไปละ
ลูกอ่อนให้นม
แม่ลูกอ่อนให้นมเพิ่นก็สิบ่ค่อยอ้วนปานใดโอ้เพิ่นหาแนวกินครับ
หนาคือกันกับหูแม่หูลูกอยู่เนาะ
โอ้ยคนคือกันแล้วครับบอกไปเรื่อยๆจักหน่อยก็สิลงไปอันนี้ให้เพิ่นอยู่ดอกครับจักหน่อย อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อบ่หันเอาลูกลงไปนำครับโอ้จอบแล้วจอบหยังน้อเพิ่นพุ่นนะนี่แหละครับบรรยากาศเขาตังกวนนะครับเนาะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยว อันนี้ก่อนครับโอ้เพิ่นเลยนกบินมาเลยเพิ่น